ผลกระทบจากโควิด-19 ในแง่ของธุรกิจของผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ค่ะเป็นไงบ้างคะ
คือ ถ้าถามถึงว่าผลกระทบของ โควิด-19 เนี่ยนะครับสำหรับผู้ ผลิตหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับรายการโทรทัศน์เป็นยังไงบ้างนะครับก็ ถ้าบอกว่าในช่วงที่มีการระบาดอย่างหนักถึงขนาดว่ามีการออกพรก.ออกมา แล้วก็ พูดง่ายๆถ้าเป็นเหตุที่เข้าใจ ตรงกันพร้อมกันทั่วประเทศนี่ก็คือตั้งแต่สถานการณ์ที่เริ่มมีข่าวจากสนามมวยนะครับแล้วก็ มีการแพร่ระบาดออกไป ในหลายๆจุดทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็ทางบริษัท Black Dot ของเรามีการ ดูแลแล้วก็ผลิตรายการทีวีอยู่หลักๆ2รายการด้วยกันนั่นก็คือรายการ Perspective ที่ออกอากาศทางช่อง 9 MCOT HD นะครับแล้วก็รวมไปถึง รายการยินดีที่ได้รู้จักโชคดีที่ในเบื้องต้นเรามีการถ่ายทำเอาไว้ล่วงหน้าอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่เราเริ่มได้ยินสถานการณ์ว่าจะมีโควิดระบาดที่เมืองอู่ฮั่นประเทศจีนนะครับตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเมืองไทยมากน้อยแค่ไหนหรือระบาดหรือเปล่าแต่ว่าเราก็ทำการ เตรียมถ่ายสต็อกเอาไว้ล่วงหน้าเยอะพอสมควรจึงทำให้ ช่วงตอนมีนา เราก็ประกาศให้พนักงานทุกคน work from home นะครับก็คือไม่ให้มีการพบเจอกันแล้วก็ ให้เตรียมการสำหรับการถ่ายทำหลังจากที่เราจะสามารถออกมาถ่ายทำได้ ล่วงหน้านะครับก็ ช่วงของการออกอากาศเราก็ออกอากาศตามปกตินะครับ Perspective แล้วก็พอถึงช่วงหนึ่งสต็อกของเทปเราหมดเราก็ใช้เป็นการ rerun แทนนะครับเช่นเดียวกันสำหรับรายการยินดีที่ได้รู้จักก็เหมือนกันนะครับเป็นใน step แบบเดียวกันแต่ทีนี้เมื่อสต็อกของเราเนี่ยหมดเนี่ยนะครับแล้วก็มันก็ตรงกับในช่วงที่ โควิดเริ่มซาลงนะครับเริ่มสามารถที่จะออกมา ทำงานกันได้ในช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับเราก็กลับมาทำงานกันตามปกติแล้วก็มีการบันทึกเทปแต่ว่าอาจจะเปลี่ยน สไตล์ในการถ่ายทำบ้างก็ใช้ในเรื่องของ video conference ในการถ่ายทำนะครับสำหรับ Perspective แต่สำหรับรายการยินดีที่ได้รู้จักเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นรายการที่ต้องออกไปถ่ายทำนอกสถานที่เนี่ย แล้วก็ต้องพบเจอผู้คนช่วงแรกแล้วก็เบรกค่อนข้างที่จะยาวเลยในการถ่ายทำแล้วก็พอทางรัฐบาลประกาศให้คนเริ่มออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติได้เริ่มมีการผ่อนปรนในข้อบังคับหลายๆอย่างเนี่ยนะครับเราก็ทำการเปิดบริษัทแล้วก็มี เขาเรียกว่า ระเบียบและก็การควบคุมให้พนักงานทุกคน มีวิธีการทำงานในรูปแบบใหม่ที่ต้องป้องกันตัวเอง เพราะว่าทุกคนต้องนึกเสมอว่าถ้าหากใครคนใดคนหนึ่ง เป็นพาหะนำเชื้อไปเนี่ยจะทำให้ทั้งบริษัทหรือทั้งองค์กรเนี่ยได้รับผลกระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ทุกคนเนี่ย ระมัดระวังตัวมากเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่เพียงแค่ในสถานที่ทำงานแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เวลาเขาจะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านไปพบเจอเพื่อน เจอคนรู้จักเขาก็ต้องระมัดระวังตัวด้วย เพราะว่านั่นต้องเป็นการนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมในสถานที่ทำงานเอาไว้เป็นหลักด้วยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าในเรื่องของรายการยินดีที่ได้รู้จักเนี่ย เราต้องเป็นรายการที่ออกมาพบเจอคน เพราะเขาเริ่มผ่อนปรนแล้วก็ออกกลับมาพบเจอ แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน รูปแบบในการถ่ายทำบ้างจากที่เมื่อก่อนอาจจะมีการใกล้ชิดกับคนที่ถูกสัมภาษณ์หรือถูกพูดคุยมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการ ทักทายสวัสดีแล้วเว้นระยะห่าง แล้วก็ต้องใส่หน้ากากในการสนทนาตลอดนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้ไปตลอด เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีผลต่ออรรถรสในการรับชมพอสมควร เพราะว่า หนึ่งก็คือผู้ถูกสัมภาษณ์ ไม่เห็นสีหน้าของคนที่เป็นคนสัมภาษณ์อย่างผมเองเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างจะมีปัญหา เพราะว่าเขาไม่ได้รับความรู้สึกของเรา แล้วก็อย่างที่สองก็คือคุณผู้ชมเองก็จะเสียอรรถรสในการรับชมเช่นเดียวกันทั้งเรื่องของเสียงที่คุณได้ยิน มันก็จะอู้ๆนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงภาพที่คุณได้เห็นก็จะไม่เห็นสีหน้าของ คนที่ทำงานนะครับ Perspective เองเราก็มีวิธีการ สัมภาษณ์ ในรูปแบบใหม่ก็คือต้องเว้นระยะ แล้วก็มีเครื่องมือในการป้องกันระหว่างแขกรับเชิญกับผู้ที่สัมภาษณ์นะครับ ให้ปลอดภัยที่สุด จะบอกว่า 100% ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เท่าที่เราจะสามารถทำได้ นะครับ ครับ ก็สำหรับพฤติกรรมใหม่ที่ จะเกิดขึ้นต่อผู้คนทั่วไปนะครับ ในวันที่ยังไม่มียาป้องกันหรือวัคซีนนี่นะครับ เชื่อว่าทุกคน จะอาชีพอะไรก็แล้วแต่น่าจะมีพฤติกรรมในรูปแบบใหม่ที่เหมือนกัน แล้วก็อย่างเช่นวันนี้เราเพิ่งเริ่มมีโอกาสได้ถ่ายทำรายการยินดีที่ได้รู้จักเนี่ย เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับประชาชนบนท้องถนนในย่านบางเขนเนี่ยนะครับ ก็ พบว่า ทุกคนมีความเคยชินกับการที่จะต้องสวมใส่หน้ากากและเนี่ยถ้าเกิดคุณหันไปเห็นทางซ้ายขวาของผมเนี่ยนะครับ ก็ทุกคนก็จะใส่หน้ากากกันเดินตามท้องถนนไปหมดเลยนะครับ การนั้นเป็นพฤติกรรมแรก อย่างที่สองคือหลายๆคนหรือคนส่วนใหญ่ก็จะพกเจลแอลกอฮอล์ติดมือไว้นะครับ ไม่แบ่งแยก ชนชั้น ไม่แบ่งแยกอาชีพนะครับ ทุกคนมีหมดเลยครับ นี่คืออุปกรณ์ที่เหมือนติดตัว เป็นอวัยวะที่ 34 ต่อจากโทรศัพท์มือถือนะฮะ คือเรามีอวัยวะ 32 โทรศัพท์มือถือเป็น 33 แล้วเราต้องมีเจลล้างมือและหน้ากากเป็นอวัยวะที่ 34 เพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดหรือการติดต่อนะครับ ก็แน่นอนก็ถ้าเอาจริงโรคระบาดเนี่ยนะครับ มันสามารถป้องกันได้นะครับ ด้วยการหยุดการติดต่อนะครับก็ โรคติดต่อจะเกิดขึ้นต่อเมื่อคนติดต่อกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเว้นระยะทางสังคม ไม่ติดต่อ กันมากจนเกินไปในช่วงสถานการณ์ที่โรคระบาดก็จะเห็นได้อย่างที่ผ่านมาก็เริ่มควบคุมได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่ม กลับไปใช้ชีวิตตามปกติก็เป็นไปได้สูงว่าโรคระบาดนี้จะกลับมาอีกครั้งในวันที่ยังไม่มีวัคซีนนะครับแต่ว่า สิ่งนี้มันก็มากับปัญหาที่ควบคู่กันว่าเราก็หยุดการติดต่อไม่ได้ไม่งั้นเศรษฐกิจของประเทศ หรือสังคมจะไม่ขับเคลื่อนเราไม่ติดต่อก็ไม่เกิดการค้าขายไม่เกิดการแลกเปลี่ยน นะครับแล้วก็ไม่เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรการหมุนเวียนของระบบเงินนะครับผู้คนที่มีเงินอยู่แล้วก็จะอยู่ได้ ในระดับหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายก็หมดอยู่ดีถ้าไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนนะครับแต่คนกว่าเขาจะหมดกว่าคนที่มีเงินจะหมดเนี่ยคนระดับล่างจะตายก่อนแล้วเพราะว่าเขาไม่มีการแลกเปลี่ยนก็ไม่เกิดการทำงานไม่เกิดการติดต่อ ก็ไม่มีเงินในการใช้จับจ่ายและเลี้ยงชีพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างมาก โรคติดต่อ จะติดต่อเมื่อคนติดต่อกันอีกครั้งแต่จะลดการติดต่อได้หากเรา มีวิธีการปฏิบัติตัวในรูปแบบใหม่มากยิ่งขึ้นก็อย่างที่บอกใส่หน้ากากมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือวิธีการรับประทานอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าความรู้พวกนี้มันจะค่อยๆมาเป็นความรู้ชุดใหม่ ที่สุดท้ายแล้วโรคเหล่านี้ก็จะหายไปเหมือนกับเมื่อก่อนแหละครับ เราเดิน เท้าเปล่ากันไม่ใส่รองเท้า เรามีสิทธิ์ที่จะโดน ของมีคมตะปูแก้วบาดเท้าได้หรือแม้กระทั่งพยาธิไชเท้าเชื้อโรคติดมาตามเท้าตามที่หลายๆคนบอกกันนะครับสุดท้าย เราก็สร้างนวัตกรรมขึ้นมาเป็นรองเท้าแล้วมันก็สามารถทำให้เราเดินทางได้ไกลมากกว่าเดิม เพิ่มศักยภาพในการเดินทาง เช่นเดียวกันมันมีอีกหลายๆเรื่องที่เมื่อก่อนเราไม่มีพอเรามีมันก็ป้องกันได้นะครับในอนาคตมันอาจจะมีอุปกรณ์จะเป็นวัคซีนหรืออะไรก็ตามที่มันจะ มาช่วยป้องกันโรค โควิดนี้ แล้วก็อาจจะทำให้เราปลอดภัยจากมันแต่ ตราบใดก็ตามที่ โลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าพฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนไปเรื่อยๆผมเชื่อเหลือเกินว่าเดี๋ยวมันก็มีโรคระบาดโรคใหม่ อยู่นะครับความสำคัญที่สุดของการที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ในทุกๆสถานการณ์มนุษย์จำเป็นจะต้องเรียนรู้และปรับตัวตามพฤติกรรมใหม่ ถ้าเราไม่ปรับตัวเราจะสูญพันธุ์นะฮะ สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตที่ยังสามารถเปลี่ยนไปในสภาพแวดล้อมใหม่ได้เพราะเขาเรียนรู้ที่จะรู้จักในการปรับตัว สิ่งมีชีวิตบางชนิดไม่สามารถปรับตัวได้ก็สูญพันธุ์ไปอย่างในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนที่สูญพันธุ์หรือ คุณจะเป็นคนที่พร้อมจะเปลี่ยนตัวไปตาม สถานการณ์หรือบรรยากาศของโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าให้เราทำลายโลกกัน แล้วเราก็ปรับตัวตามที่เราทำลายโลกกัน แต่มันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องมาหยุดคิดว่า ถ้าเราทำลายโลกไปจนถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ต่อให้เราปรับตัวยังไงจะสร้างอุปกรณ์มาป้องกันมีเครื่องใส่ชุดอวกาศเดินกันบนท้องถนนแล้วก็ตามเนี่ย เราก็อาจจะยังอยู่บนโลกนี้ไม่ได้อยู่ดี ถ้ามันถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ระบบนิเวศ ระบบสิ่งแวดล้อมมันกลับคืนอยู่ในสภาพเดิม หรือในสภาพที่ปลอดภัยกว่าที่เราเคยเป็นแบบนี้ก็ได้ อันนั้นก็เป็นคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองทิ้งเอาไว้ว่า เราจะทำลายไปแล้วก็ปรับตัวไป ตาม สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป หรือเราจะปรับตัวในการที่หันมาใส่ใจโลกของเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่เรายังจะสามารถมีชีวิตในแบบที่เราใช้ได้อยู่บนโลกใบนี้ และลูกหลานของเราก็ยังจะสามารถใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ได้ อันนั้นก็เป็นคำถามที่อาจจะทิ้งเอาไว้นะครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ